สบายดีทุกคนในระยะนีห้หลายสถานที่โดยเฉพาะกัมแมนวัดวาอารามอยู่ในบ้านเฮานี้เพื่นก็ได้มีการกาเกี่ยมประดับประดาสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอบุญออกพรรษาปาวรนานั่นเองเนาะในอีกบ่อเท่าไหร่มือนี่เองสําหรับปีนี้หนอหล,หลายสถานที่โบาวาจะเป็นเมืองมรดกโลกก็คืออยู่ที่น่าหลวงพระบางเฮานี้หนอเพื่นก็ได้มีการกาเกียมในการประดับประดาทั้งตัวเมือง ในวัดแถวในขอบเขตต่างๆเนาะเพื่อจะสร้างสีสันรบรรยากาศของการออกพรรษานี่ให้มีความสวยงามและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวนั่นเองโดยเฉพาะแล้วนะภาพบรรยากาศที่เวเพยินอยู่นี่ก็คือแมนวัดเสียงทองนักขรหลวงพระบางนั่นเองเนาะพื่นก็กำลังจะมีการใต้ประทับนั่นเองเนาะในปีนี้เนาะ เห็นได้ว่าให้ความสนใจหลายๆเลย,เลยนอรก,ก็คือนักท่องเที่ยวทีจะาเดินทางมานั่นเองและในละภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็แมนบรรยากาศอยู่ทีวัดเสียงทองนองเขาหลวงพระบางเลยทุกคนเป็นบรรยากาศนอะทีอ่าครูบาอาจารย์ไอ้กัวจัวสัมมาเนสนอรเพิ่นกำลังจะมีการไต่ประทับนั่นเองนี่ก็คือภาพว่าท่ามไหเนอะได้มาเที่ยวหลวงพระบางในช่วงอของการออกพรรษาใน หลใหญนี้เนาะก็คือเพื่อนจะมีการจัดง,งานวันที่2 8เนาะ29กแล้วก็30นั่นเองในมือวันที่30เนานะก็คือจะมีการไหลเหงาไฟใหญ่นั่นเองมีการประกวดเหงาไฟเนาะที่มีความสวยงามและการทั่วตัวเมืองของหลวงพระบางที่เป็นเขตของมรดกโลกนั่นเองเนาะจะมีการประดับประดาเอยอมเนาะในหน้า บ้านเนาะลรวก็จะวัดวาอารามต่างๆนะ่นก็นจะมีการใต้แบบประมาณนี้เนาะล้วก็จะมีการใต้โคมไฟแล้วก็จะมีอีกลหลายๆอย่างนั่นเองเนาะเดี๋ยวฮอดเมื่องานเนาะข้าพเจ้าจะไปเก็บภาพบรรยากาศของแต่ละสถานที่เด้อทุกคนให้ทุกคนได้ครับ่วน้องการวาาเปลี่ยนเท่าใหนในปีนี้แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นการพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมแบบนี้เองถ้าว่ากลางคืนเนาะหลังจากที่เป็นใต้แล้วนี่ทุกคนเขาเบิ่งไปแล้วก็จะให้เฮาซสึก มีความสวยงามเหมือนว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเลยแหละมันจะเป็นจุดหนึ่งเนาะที่แบบดีหนึ่งเขาสามารถเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เือหนึ่งเท่านั้นเองเด้อและนอกจากนี้เนาะบบมีสปอร์ต้งแต่อยู่ในนครหลวงขบานเท่านั้นเนาะในนครหลวงเมืกกองจันทร์ก็เชนกันบบว่าจะอยู่วัดสีเมืองนเนาะละกาวัดแถวออมแอมในตัวเมืองน,นอพนกอมีการประดัปะดา จึงบุญออกพรรษาปาวรนาบุญไหลเหอาไฟบุญใต้โคมอ่าใต้ประทิบเนาะก็เพื่อเป็นการเสริมสลร้องการสด็จกับคืนมาจากสวรรค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะที่เพิ่นได้ไปอ่าโพธพุทธอ่าเม่มัณดาเนาะอ่าใต้โคมนี่ใต้อ่าไหลเห่าไฟนี่เนาะก็เพื่อเป็นการบูชาห้อยพระบาทเนาะบูชาพระคุณของแม่กาเพื่อนนั่นเองเนาะ ภาวาทานใดนอทีเดินทางมาเทียเ่ยวนะเหล่อมพระบางในช่วงของการออกพรรษาประมาณนี้ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกคนทุกอาทุกวัดเลยเนาะเพิ่นก็นจะมีการวางแบบนี้เลยแลวการนหยตัวเมืองนำเราทุกคนนี่ก็คือจะเป็นสีสันรบรรยากาศเนาะก่อนมือเท่น,นั่นเองเนาะเพราะว่านับตั้งแต่วันที่28-29-30นี่เพิ่นก็นจะมีการใต้แบบนี้แหละทุกคนฮวเหือง,งสวยงามไปเลยแหละมันกระจายเป็น ความสวยงามและกา,กายเปลี่ยนสิ่งหนึ่งเนอทีเฮ็ดให้เฮามาด้ครับชมแล้วก็จะประทับใจโดยเฉพาะแล้วเนาะในเรื่องของงานแบบนี้ทุกคนข้าพเจ้าย่องเนาะให้นักข้อหลวงพระบางนี่เปลี่ยนอันดับหนึ่งเลยเนาะในเรื่องของการรักษาการปฏิบัติและการรักษาแบบเคยพี่มีมาเนาะฮี่ของประเภทน,นี้ของเราเฮานี่แบบว่าได้ดีเลยแหละเนาะ แล้วก็อีกและหลายอย่างเนาะที่ข้าพเจ้าประทับใจที่ว่าทุกคนเนาะที่ได้เดินทางมานครหลวงพะบางแล้วก็ได้เห็นนหลายอย่างนันเองกัเป็นเมืองที่ว่าข้าพเจ้าเดินทางมาเที่ยวเกือบว่าเดือนละเที่ยวกับว่าได้เนาะมันมาแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจเนาะทุกคนสําหรับมาที่หลวงพะบางนี่ภาวะทานใดบบได้มากับรองมาเลยทุกคนการที่จะมาเที่ยวหลวงพะบางได้เห็นหลายๆอย่างนี่เนาะแนะนามาเที่ยวในช่วงของเทศกาลแบบนี้แหละทุกคนเห็นบอก แนมไปเกะไก่แบบนี้เขาก็จะเห็นเพื่อนจะมีการวางเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปเนาะแล้วก็เขาถ่ายจากแจเรจ,จ,จ,จีนึงเนาะเขาก็ให้ความสวยงามไปเลยสามารถนอย่างเข้าไปได้นเนาะแตละอาบอนสามารถย่างเข้าไปแล้วก็ถ่ายภาพได้เนาะนและตเตละวัดนี่ทุกคนเพื่อนก็นจะมีการตกแต่งประดับประดาที่แตกต่างกันโดยอาบางวัดนี่เนาะเพื่อนก็นจะมีโคมไฟใหญ่ของเพื่อนนี่เนาะจะมีรุบทรงต่างๆ ลกักลักเลยที่เฮาเห็นนี่ก็จะเป็นเป็นหุกทรงของพญานาคเนาะสำหรับพญานาคนี่ก็จะเป็นอ่าสิ่งหนึ่งเนาะที่ยู่เคียงคููกันกับพุทธศาสนาเฮาเนาะก็คือก้อมเสื้อนั่นเองเนาะคนลาวเฮานี่กัเสือในเรื่องของพญานาคนี่เนาะบัวเฉพาะแต่คนลาวเฮาจาังสิทั้งไทยก็คือกันเนาะโดยเฉพาะกับเป็นทางภาคอีสานของไทยนี่ วลเลียมที่อของประเพณน,นี้ครั้งสองชาตนอานี้กับแมนมีความค่ายเพื่องคือกันเลยเนาะการปฏิบัติการอาลินบุญต่างๆอย่างสี่าการมีความที่ภาวาค่ายคือกันนั่นเองนะเนาะเกลือและทุกคนจะสังเกตเห็นนวามีหลายหลากสีเนาะจะมีสีเหลืองสีส้มเนาะแล้วก็มีสีเขียวบันอ่า,าอนก็จะมีหลายหลากสีเลยเวลาเอามายูห่วมกันแล้วแล้วก็ใต้อ่าพอมกันเลยเนาะจะให้ความสวยงามแบบนี้เลยเหมือนว่า เป็นดอกไม้ประดับเนาะก็คือในยางกลางคืนนี่ทุกคนมันจะเป็นภาพอีกแบบหนึ่งเลยจะให้ฮู้ยเกลยว่ามันเป็นหันแถวไปเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นเก็จะน้ำใส่เปลี่ยนป่องนมเนาะแล้วเพิ่นเกใช้เป็นกระเตียงนั่นเองเอาเาเอาิเอ้นวา่วยได้ดีเนาะอ่าก็คือเอาฝ้ายเนาะฮ็ดเ,เป็นไส้เนาะแล้วก็ไต้นั่นเนองเนาะนี่นอกจากนี้เนาะทุกคนอยู่อีกทางฝ้าทางกำหนึ่งก็คืออยู่ทางเซียงแมนเนาะก็คือกันนี้ได้ เพราะว่าถาเว่าเรื่องของประวัติตั้ง่างอย่างสี่นในครประเพณนี้นี่หลวงพระบางนี่จะพ้นเด่นในแบบนี้หลายทุกคนข้าพเจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ในหลวงพระ่างนี่มาศึกษามาเฮียนฮู้กับโดเยเฉพาะแล้วขว้าพเจ้าจะไปในแต,ต่ละวัดเนาะไปอ่านบางคนก็จะมีประวัติให้เขาเนาะอ่านว่าความเป็นไปเป็นมาเน่าใดเนาะแต่ปีใดสร้างปีใดผู้ใดเป็นคนสร้างอย่างสี่เนาะเขาก็ได้ความหู้ไปแล้วกะได้เก็บภาพลรานั่นเนาะแลวกะเก็บ ความเป็่นสิ่งหนึ่งเนาะที่ให้เฮาได้หูเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่มักในการเที่ยวแบบว่าโอคอาโอคหูในเรื่องของสถานที่ที่เป็นเก่าเกละกับสถานที่ปีเป็นวันวาอารามละกับสถานที่ที่เฮ้ได้เฮาได้เห็นค้ามแตกต่างเนาะรู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันสบายใจนะทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลนึงเนาะที่ข้าพเจ้ามักเดินทางมาที่หลวงพระบางนั่นเองแล้วก็ไปหลายกลัวสถานที่อื่นในลาวอีกเนาะ ถ้ทาท่าที่สถานที่ท่องเที่ยวในลาวนี่กะมีหลายได้โบมีสพอเตเท่านี้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะเลือกมาหลวงพระบางหลายกว่าเพราะว่าหนึ่งการแต่งกาย2ประเพณีสามก็คือพิธีชีตมันรู้ซึกว่าเฮาได้มาแล้วเหมือนว่าเฮาออกอีกจากจุดหนึ่งเนาะมาอีกจุดหนึ่งกันสินะมันได้เบ่งแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจกว่าทุกคนรู้ซึกว่ามัน เป็นเมืองที่ใช้ชีวิตแบบสโลโลให้เนาะแบบว่าค่อยๆขับเคลื่อนไปอย่างสิ้นอ่ะแล้วบรรยากาศมันก็ดีเนาะทุกคนก็นจะหุ้งกันนี่ว่าหลวงพระบางนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามีภูเขาอมฮอบเนาะเราก็จะมีเป็นตัวเมืองอยู่เคียงกลางนั่นเองเนาออันนี้ก็จะเป็นอันหนึงน่งเนาะที่เฮดให้ดึงดูดนั่นอนีกเนาะในระยะน,นี้เนาะ การเดินทางไปที่นั่เขาหลวงพระบางก็สะดวกสบายแล้วเนาะโดยเฉพาะการนําไส้เปลี่ยนรถไฟนี่แหละเนาะไส้ออกจากนครเาหลวงเวยนจันทร์กต่ไส้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีก็เดินทางฮอดแหละแล้วก็สะอาดมีการบริการต่างๆเนาะเข้าถึงตัวเมืองออกตัวเมืองอย่างสีมันก็สะดวกสบายเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่ให้หลายๆคนที่เลือกจะมานั่นเองะทุกคนเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะทวาท่านใหอยากจะมาสัมผัส บรรยากาศแบบนี้มาได้เนาะในระยะของบุญออกพรรษาปรวรนาเนาะยูทีนพหลหลวงพระวังเพราะว่าแต่ละปีเนาะเพิ่นก็จะเหตดแบบนี้แหละแ,ละแต่ว่าสีสันของแต่ละปีก็จะ,จะแตกต่างกันไปในแต่ละปีเนาะอไอ้มืแอแท้เนาะก็คือวันที่30ที่มีการไหลเหือไฟอในตัวเมืองนั้นเนาะสามารถแต่งกายแบบย้อนยุคเนาะก็คือแบบ หลวงพระบางอย่างสิมาถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศอย่างสี่ได้เนาะเพราะว่าเพื่อนจะมีบริการเซาชุดหรือว่ามีบริการให้เฮาซื้อเลยก็มีเนาะเพราะว่าแตลปีเนาะก็คือที่ข้าพเจ้าได้เห็นทั้งในคนลงุงซอโซเชียลแน่แล้วก็พปี่กยนี่เนาะได้มาสัมผัสเองเดเนาะก็เห็นได้ว่าในมือ,อนั้นเห็นว่าสาวหลวงพระบางเนาะเพิ่ก็จะพร้อมกันแปลงกายแบบ ของการตั้งกายแบบหลวงพระบางนะทุกคนนายเตกอนเนาะเพ่นก็จะมีการเบียงเพ้เนาะแล้วก็จะมีการถือขันดอกดอกเบงเนาะทีขันดอกเบงของเพื่อนนี่ทุกคนมันจะแตกต่างเนาะกันจากของหลายๆพื้นที่เนาะเขาจะบ่งบอกแล้วก็จะบึ่งออกเลยว่ารูปลักษณะแบบนี้เนาะเมนยูอ่าหลวงพระบางเท่านั้นเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นจุดดินที่อ่ามีอยู่ในหลวงพระบางเนาะก็คือ ประเพณนี้อาจจะคืีกันเนาะแต่ว่าการปฏิบัติแต่และความละเอียดอย่างเช่นทุกคนหลวงเพระบาทนี้จะละเอียดกว,ว,ดว่าและการรู้สึกได้ว่ามันบึงแล้วมันคักกว่าน,นะทุกคน Terima kasih telah menonton! Yeah. 我的手机上就是店里面。<noise> Thank okay.